ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ยยังมีผู้ชมอีก 90% ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคนะครับแล้วขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็เข้าสู่เกม Minecraft อีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับวันนี้ก็ไปอีกแล้วสำหรับเกม Minecraft อีกเช่นเคยและในวันนี้เรามากันใน Minecraft หรือ Mod Chainsaw Man นั่นเองครับผม หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับผมนะไม่ได้ลงคลิปกันเลยนะฮะวันนี้เนี่ยเราก็กลับมากับ Minecraft รีวิว Mod ด้วยนะครับผมนะซึ่งบอกเลยนะว่า mod ในวันนี้ที่จะมารีวิวเนี่ยเป็น mod ที่ไม่ธรรมดานะครับผมนะเพราะว่าโอ้ตัวอนิเมะแกพี่เฮียแกเองก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับผมนะโหโหดดุดันมากๆเลยนะวันนี้เราจะมาดูกันดีกว่าว่าเจ้า mod นี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง
Okay.
ถ้าพร้อมยังถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปที่เราไปเริ่มพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับผมไปกันเลย โอเคนะและนี่ก็คือของที่เพิ่มเข้ามาใน mod นี้นี่ครับผมปุ๊บ นี่ฮะถือว่าเยอะไหมก็บอกเลยนะครับนะว่ารอบนี้เนี่ยอาจจะน้อยหน่อยนะเพราะว่าเหมือนกับว่าจริงๆไอตัวอนิเมะเนี่ยก็เพิ่งเริ่มต้นมาเองใช่ไหมก็สำหรับโหตอนนี้มันมีตอนที่ผมอัดอยู่เนี่ยยังมีแค่6ตอนเท่านั้นนะฮะคือมันน้อยมากนะครับผมนะแต่ว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะอ่านมังงะมาแล้วใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นผมที่ไม่ได้อ่านเนี่ยก็เลยอาจจะไม่เซียนเท่าไหร่นะครับผมนะก็เดี๋ยวไว้เซียนก่อนแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวเพิ่มมากกว่านี้นะฮะอ่ะโอเคครับนะก็สำหรับ mod นี้ก็จะมีอยู่3อย่างนะครับถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วมาเริ่มกันที่เซตแรกกันดีกว่านั่นก็คือเซตนี้เลยครับผมปึ๊บ นี่ น้องโปจิตะนั่นเองนะฮะ ก็เซตแรกนะครับนะคือไม่รู้จะเรียกเซตอะไรเดียจะเป็นเซตแฟชั่นก็ไม่ใช่นะเพราะว่าไม่มีแฟชั่นเลยนะ mod นี้นะก็จะเป็นเซตโปจิตะนะครับนะซึ่งน้องโปจิตะนี่โอ้โหน่ารักมากนะน้องหมาของเรานั่นเองนะครับนะเสียดายว่าเรื่องมันเป็น Minecraft นะมันเลื่อยมันไอ้นี่ไม่ได้นะฮะโอเคซึ่งบอกเลยนะว่าคือตอนนี้มันไม่ได้เป็นไอ้นี่นะเว้ยคือนี่น้องแกเป็นแบบว่าน้องแกเป็นเหมือนกับน้องหมานะเว้ยนี่เฮ้ยสามารถคลิกขวาเพื่อวางเป็นหมาได้ด้วยเหรอเฮ้ยโคตรเท่อะสวัสดีตามเรามาดิเอาไม่ตามด้วยนะ ไม่ตามด้วยโอเคซึ่งเราเนี่ยสามารถหยิบน้องเขามาแบบนี้มาตัดไม้ได้ด้วยนะ เปล่าวะนี่มี damage มี damage นี่เอามาแบบเอามาฟันพวก monster ได้ด้วยนะเว้ย นี่อ๋อนี่ไงตัดไม้ได้โอ้เท่ว่ะเห็นปะดูดิ นี่ <laughs> คือ หมาจริงใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเท่มากเลยน้องโปจิตะนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่แบบ unique มากนะแต่ที่ผมเห็นนะฮะโอเคก็อันนี้เป็นเซตแรกนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรมากนะฮะส่วนอันนี้คือพกไว้เฉยๆ <laughs> เผื่อน้องแกดื้อนะฮะโอเคก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับน้องโปจิตะนะฮะก็ถ้าเกิดว่าเราฆ่าน้องแกเนี่ยเราก็จะได้โอ้ยโอ้โหจบทีด้วยนี่ถ้าเราฆ่าน้องแกเนี่ยเราก็จะได้หัวใจนะฮะหัวใจน้องโปจิตะมานะครับซึ่งมันทำอะไรได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่จริงๆหลายๆคนก็คงจะรู้แล้วแหละนะครับอ่ะโอเคเซตแรกหมดอย่างรวดเร็วนะฮะไปต่อที่กล่องที่2เลยดีกว่าครับผมนะกล่องนี้ก็ค่อนข้างสำคัญทีเดียวนะครับนั่นก็คือกล่อง monster นี่ครับผม ปึ๊บ นี่ ก็ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยนะครับผมบอกแล้วว่ามันเหมือนกับเป็น mod เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะครับผมก็จะมีประมาณนี้แต่ว่าประมาณนี้ก็ตามในอนิเมะนะในอนิเมะก็มีประมาณนี้แหละนะผมไม่ได้มากน้อยไปกว่านี้หรอกนะครับอ่ะโอเคมาเริ่มที่ชิ้นแรกเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือน้องโปจิตะนะก็เห็นแล้วนะครับผมนะเมื่อกี้นะที่เราสามารถกด shift คลิกขวานี่มาเป็นแบบ item ถือด้วยนะเท่มากนะอันนี้ผมชอบมากเลย เท่ดีนะโอเคต่อมาก็ต่อจากน้องโปจิตะมานะครับผมจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพระเอกของเราอย่างเดนจินั่นเองครับผมปึ๊บ นี่เดนจิโอ้โหแต่หน้ามันแบบไม่มีความหล่อเท่เลยนะเดนจินะ แปลกดีนะครับเป็นพระเอกที่เหมือนกับเป็นแนวใหม่อ่ะผมไม่รู้จะเป็นแนวยังไงไม่รู้จะเป็นแนวแบบไหนดีนะครับคือพระเอกมันค่อนข้างจะแบบว่า <laughs> ติงต้องหน่อยๆนะครับผมนะก็อ่ะเอาเถอะนะครับผมนะก็เฮียแกมันเล่นมาแนวนี้ก็ต้องเอาให้สุดนะก็ถ้าเดนจิเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถทำได้เดี๋ยวเรามาลองดูไหมผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราฆ่าเฮียแกเนี่ยมันน่าจะเปลี่ยนร่างปะเราดูนะปุ๊บนี่โอ้โหจริงด้วยนะนี่เป็น Chainsaw Man แล้วแหมผมนี่มันเดาถูกจริงเลยนะเห็นไหมโคตรเท่นะครับนะโอ้โหแถมเลือด200ด้วยนะไม่ธรรมดานะครับผมนะเป็นแบบเหมือนเป็นมนุษย์ปีศาจที่เท่มากนะครับ Chainsaw Man นะ
Okay.
ต้องใช้คนแต่งอ่ะคนแต่งคิดได้ยังไงเนี่ย Chainsaw Man นะเท่มากๆเลยนะครับอ่ะโอเคแล้วต่อมาก็นะเมื่อกี้มีพระเอกของเราแล้วต่อมาก็ต้องมี จะว่านางเอกก็อาจจะไม่เชิงนะครับนั่นก็คือเจ้านี่นั่นเองครับผมนี่เอาเดี๋ยว โอ้ยมีไข่ Chainsaw Man แยกด้วยเหรอเอาเพิ่งเห็นนะฮะอ๋อไม่ใช่ไม่ได้จะพูดถึง Chainsaw Man ฮะChainsaw Man จะเป็นนางเอกก็ไม่ใช่นะต่อมานะครับผมก็คือเจ้าพาวเวอร์นี่ครับผม นี่แน่นอนนะมี Chainsaw Man ก็ต้องมีพาวเวอร์ครับผมนี่เจ๊พาวเวอร์เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดมากระบอกแล้วรอเดี๋ยว ยังไม่จะได้รีวิวเลยปะโถเอ้ยนะก็สพาวเวอร์นะครับนะก็จะเป็นเหมือนกับจะว่าคู่หูไหมก็ไม่เชิงคู่หูนะแต่ก็เป็นแบบว่าเพื่อนร่วมงานไหมเพื่อนร่วมงานก็คือเป็นมนุษย์ปีศาจเหมือนกันใช่ไหมอุ้ย เดี๋ยวนะ นี่เดนจิแพ้ ผู้หญิงอย่างนั้นเหรอฮะ เฮ้ยทำไมเจ๊โหดจังอะฮะโอ้โหดมากเลยนะครับนี่ก็จะแน่นอนนะครับก็สำหรับใครที่ดูมาก็จะรู้แล้วนะว่าเจ้า power เนี่ยก็จะใช้เหมือนกับว่าเป็นเลือดใช่ไหมเหมือนแบบปีศาจเลือดป่ะเห็นอาจริงป่ะเห็นแบบปีศาจเลือดเนี่ยนึกถึงอะไรป่ะนึกถึงพวกแบบ กูลไหม นึกถึงแบบกูลอะไรอย่างเงี้ยแบบทานิกิคานิกิอะไรอย่างงี้ไหมแต่มันก็จะเป็นคนละ feel กันเนอะซึ่งเอาจริงนะเรื่องนี้เนี่ยก็แอบเหมือนกับดาบพิฆาตอสูรเหมือนกันนะเว้ยคือเหมือนแบบว่าเป็นอะไรนะมันต้องมีหน่วยล่าปีศาจถูกป่ะ มันก็เหมือนหน่วยล่าอสูรอะก็แต่นี้เขาคิดแนวนี้กันแล้วเหรอวะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะโอเคสับน้อง power ก็ประมาณนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรมากนะโอเคครับผมนะและต่อมาครับผมนะไข่ใบสุดท้ายอันนี้โอ้โหจะเป็นอันตัวอะไรไปไม่ได้นะฮะคือผมก็ไม่คิดนะว่าผู้พัฒนา mod นี้เนี่ยเขาจะใส่มานะครับนั่นก็คือเจ้านี้ครับผมนะ zombie devil นั่นเองครับผม ก็แน่นอนนะฮะใครที่ดูอนิเมะมาแล้วนะครับผมต้อง ก็คือเขาคงต้องรู้จักตัวนี้เป็นอย่างดีนะเพราะว่าเป็นจุดพลิกผันของพระเอกของเราเลยทีเดียวเชียวอ่ะโอเควันนะมาเอางี้เดี๋ยวมันต้องเป็นไอ้นี่ก่อนเว้ยมันต้องปรับเป็นกลางคืนก่อนนะฮะไม่งั้นเดี๋ยว <laughs> zombie โดนไฟเผาหมดพอดีอ่ะโอเควันนะมาตอนนี้ก็กลางคืนเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาเสกดูกันไหมอ่ะไม่ต้องเสกละรู้สึกว่านางจะ spawn ขึ้นมาเองแล้วนะครับแบบนี้ นี่ครับผม zombie devil นะฮะโอ้โห ก็คือเหมือนกับว่าเป็น zombie devil ก็ไอเป็นปีศาจที่สามารถเปลี่ยนคนเป็น zombie ใช่ไหมไอ้นี่ก็เหมือนกับว่าจะเป็นไอมาเฟียที่มันแบบว่าถวายร่างกายให้ปีศาจไปนะครับผมนะก็ส่วนนี้ก็แหมน่ารำคาญแล้วกวนตีนมากตัวนี้น่าตายจริงนะอ่ะโอเคครับนะนี่ครับเวลา zombie devil นะก็จะประมาณนี้นะเลือด300เลยนะครับแถมเสก zombie ออกมาได้เป็นขโยงเลยนะครับแต่ว่าแหมถ้าจะวิวแบบนี้ก็อาจจะดูธรรมดาไปนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราละ zombie ไอ zombie ตัวนี้ไว้ก่อนไหมเราละ zombie ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับนะขอไปในหมวดสุดท้ายก่อนนะครับนะซึ่งหมวดสุดท้ายเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับผมนั่นก็คือเจ้านี้ครับผม นี่ โปจิตะ heart นะครับแต่ว่าเมื่อกี้แล้วก็มีในตัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราเพิ่งฆ่าน้องโปจิตะมันเองนะฮะโอ้โหจะโหดร้ายไปไหนนะครับโอเคมาเอางี้ผมมาลองสู้ดีกว่าไหมคือมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะเพราะว่ามันก็คือ zombie แล้วก็ mod มันก็มีเท่านี้แหละนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาลองดีกว่าครับว่าถ้าเกิดว่าเรากินโปจิตะ heart หรือว่ากินหัวใจของน้องโปจิตะสุดน่ารักของเราเข้าไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคเอางี้ทุกคนพร้อมยังพร้อมยัง ขอเก็บกันนะโอเคถ้าพร้อมแล้วแล้วก็5 4ไปตัวโบด้วยอ่ะ3 2 1กิน นี่มาแล้วครับผม Chainsaw Man บอกเลยนะครับแต่ว่าโคตรเท่นะอุ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไอ้น้องพาวเวอร์ข้างหลังจะไม่มาตีเราใช่ไหม ก็บอกเลยนะว่าอุ damage ก็เยอะอยู่นะ damage 7ไม่ได้แย่นะครับนะโอเคมาเอางี้ไหนๆก็ไหนๆละเราแบบนี่ หุยแรงด้วยตีแรงด้วยทำเป็นเล่นไปเฮ้ย แรงนะเนี่ยโอเคแต่ก็ไหนนะมาหน่อยดิมา zombie มา zombie มาอยากตบมานานแล้วมาให้หมดอ่ะผมให้หมดผมให้หมดเลยเดี๋ยวผมขอใส่แซดก่อน เดี๋ยวตายเอานะฮะโอเคขอใส่แซดก่อนนะฮะโอเคมาตอนนี้มาแล้วนะ zombie แล้วไงนี่หน่อยนะแกบางอาจอุ้ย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 โอ้โหไม่เจ็บไม่เจ็บหน่อยนะแกบางอาจมาหักหลังเราบางอาจมาหักหลังเรานี่มา นี่อุ้ยเดนจิตัวนั้นอย่าพึ่งนะเดนจิตัวนั้นอย่าพึ่งนะขอก่อนคือทีนี้มาแล้วนะบะตีผมบวกเองโอเคโอ้โหมาเสกมาเสกมาอีกจะมีโอ้ยโอ้ยผมขอเล็งตัวใหญ่ได้ไหมเล็งตัวใหญ่ creeper ระเบิดระเบิด ระเบิดนี่แหละโดน damage ไปโดน damage ไปซะโดน damage ไปซะนี่โอ้ยเจ็บเหมือนกันนะเจ็บเจ็บเจ็บผมก็เจ็บมันก็เจ็บนะโอเคหน่อยนะแกบังอาจบังอาจนี่นี่นะนี่นะโอเคนี่ มานี่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่โถอย่าให้โมโหอย่าให้โมโหบังอาจมาหั่นเราเป็นชิ้นๆหนอฮะหั่นเป็นชิ้นหนอหั่นเราเป็นชิ้นๆหนอโอ้ยเพราะ zombie เท่านี้ก็ไม่เท่าไหร่หรอกไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เลยเว้ยไม่เท่าไหร่เลยเว้ย ยังไงตบตายไหมตายไหมนิดเดียวเดียว เรียบร้อยตายครับผมนะแต่ก็ไม่ drop เลยเลย จะไม่ drop อะไรเลยนะครับวันนั้นก็นี่ประมาณนี้นะครับวันนั้นสำหรับไอตัว zombie devil นะฮะก็ไม่มีอะไรหรอกนะมันเป็นเหมือนกับ monster ตัวแรกของเราใช่ไหมมันเป็นเหมือนกับปีศาจตัวแรกใช่ไหมที่เราจัดการนะครับนะหลังจากที่กลายเป็นไอ chainsaw แล้วนะฮะก็ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนั้นก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับ mod นี้นะฮะโอเคอุ้ยจะพูด zombie พวกนี้มันจะ <laughs> น่ารำคาญไปไหนวะเนี่ยฮะ เป็นเช้าดิ เปลี่ยนเป็นตอนเช้านะโอ้ยเดี๋ยว เราติดไฟได้ไงวะเนี่ยอ๋อ zombie โดนไปซะโดนไปซะนะครับนะก็โอเคมีประมาณนี้นะครับนั่นเนี่ยเอางี้ผมสงสัยอ่ะผมตบเดนจิได้ไหม เดี๋ยวนะไม่เอาเดนจิดีกว่าเดนจิน่าจะโหดไปนะฮะผมว่าตบพาวเวอร์ได้ไหมนี่พาวเวอร์มานี่พาวเวอร์ขอตบหน่อย โอเคอู้แรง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 นะเนี่ยอาจจะได้เอาเลือดอะไรโอ้โหเลือดเยอะด้วยเลือดเยอะด้วยเยอะกว่าเดนจิก่อนเนี่ยตัวนี้ฮะจะโหดไปไหนเนี่ยเจ๊โหดเหรอเจ๊โหดเหรอฮะนี่เจ๊มาดิเจ๊ลงน้ำไปเจ๊ลงน้ำไปลงน้ำไปไว้ <laughs> เอาจริงปะลงน้ำไปมันทำอะไรแล้วไม่ได้แล้วอะฮะเจ๊โหดเหรอได้ข่าวโหดเหรอได้ข่าวโหดเหรอฮะโหดเหรอนี่ตาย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 ดิ โถเอ้ยไม่เท่าไหร่นี่ว่ะ นะเจ๋งดีว่ะโอเคขอฆ่าเดนจิได้ไหมเดนจิ โอเคยังไงโหดไหม ไม่เท่าไหร่อ่ะ อะไรวะเนี่ยมาโถเอ้ยนะครับแล้วก็โอเคผมว่านะ mod นี้ก็จะมีประมาณนี้เอ้ยแต่ตาย แล้วก็ตายได้เว้ย อ่ะโอเคครับผมนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับการรีวิว mod Chainsaw Man ในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับผมนะก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันครับโอ้โหแล้วนี่ไอ้นี่มันฆ่าไม่เลี้ยงเลยว่ะเจอสัตว์เจออะไรฆ่าหมดเลยนะครับผมนะก็อาจจะเป็นเพราะว่าต้องบอกกันเลยนะครับว่า mod นี้เนี่ยน่าจะเป็น mod ที่สร้างตามตัวอนิเมะนะครับซึ่งอนิเมะตอนนี้ก็มีแค่ไม่กี่ตอนนะเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีของไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยไปเจอ mod อีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับที่แบบว่าโอ้โหแม่งล้ำมากๆนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นผมรีวิว mod เวอร์ชันเต็มเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะถ้าเกิดว่าไลค์เยอะหรือว่ากระแสตอบรับดีเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวต่อให้นะครับผมนะก็สำหรับนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะถ้าเกิดว่าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันหน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบาย